โรงเรียนบ้านแหลมหิน ตั้งอยู่ที่ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีอาคารเรียนดังนี้ อาคารตติรัตน์ อาคารราชาวดี อาคารปาริชาติ และอาคารพระราชา และมีอาคารอื่นๆอีกเช่น ห้องสมุดสามดี อาคารธุรการ เป็นต้น โรงเรียนบ้านแหลมหิน มีห้องน้ำที่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนทุกคน อีกทั้งยังมีถังขยะที่แยกประเภทของขยะอย่างชัดเจน ภายในบริเวณโรงเรียนบ้านแหลมหินนั้น ยังมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อคอยตรวจดูและระวังความปลอดภัยของนักเรียนในบริเวณโรงเรียน ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านแหลมหิน มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าเทคโนโลยี มีแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง